สวัสดีเช้าวันพุธที่ 26 เมษายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาแจ้งเตือนให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านได้รับทราบนะคะ หากใครที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตน หรือแม้กระทั่งยืนยันตัวตนแล้ว แต่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับการยืนยันตัวตน จะต้องยืนยันตัวตนให้สำเร็จเพื่อที่จะรับวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้า 600 บาทในวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทันไม่เป็นไร เราสามารถยืนยันตัวตนได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีกำหนดเพียงแต่ว่าก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช้าไปกว่าคนอื่นเขานั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องที่2ที่จะมาแจ้งข่าวในวันนี้นะคะ มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าตกลงแล้ว เงิน 5,000 บาทที่ทางภาครัฐจะโอนให้จะได้วันไหนบ้างนะคะ ตรงนี้หลายๆคนบอกว่าไม่มีหรอกเงินตรงนี้ 5,000 บาทไม่มีการโอนเข้าให้ จริงๆแล้วมีนะคะ เพียงแต่ว่าจะเป็นวงเงินของกลุ่มที่ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือในเรื่องของน้ำท่วมนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ ยังมีอีกหลายๆจังหวัดที่เงินยังไม่ได้โอนเข้านะคะ ส่วนใครที่ได้รับแล้วก็ไม่ได้แล้วนะ ตรงนี้จะเป็นสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงิน ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีทั้งกรุงเทพแล้วก็มีอีก 15 จังหวัดที่ยังไม่ได้รับ รวมถึงยังมีคนที่ อาจจะพร้อมเพย์มีปัญหาบัญชีมีปัญหานะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับแต่เงินยังไม่สามารถโอนเข้าได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางภาครัฐได้มีการแจ้งมาแล้วนะคะว่าจะมีการโอนเงินตรงนี้เข้าให้ภายในวันที่ 28 เมษายนนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องแรกก่อน นั่นก็คือ เรื่องของการยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งการยืนยันตัวตนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าหากว่าเรายังไม่ว่างไม่สะดวกไปยืนยันตัวตนไม่มีปัญหานะคะ ยังสามารถยืนยันได้ตลอดไม่ได้มีกำหนดว่าจะต้องยืนยันตัวตนได้ถึงเมื่อไหร่ เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าใครที่ต้องการเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นี้ทันในวันที่ 1 พฤษภาคม วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธกส.กรุงไทยแล้วก็ออมสินและที่สำคัญผลของการยืนยันตัวตนนั้นจะต้องสำเร็จด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยืนยันตัวตนแล้วไม่สำเร็จขึ้นติ๊กถูกยังเป็น 2 อันอยู่นะคะ ยังไม่เป็นเครื่องหมายติ๊กถูก 3 อัน ตรงนี้ก็ยังไม่สามารถใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทันในวันที่ 1 พฤษภาคม แต่ถ้าหากว่าใครที่ขึ้นติ๊กถูกสีเขียว 3 อันแล้ว ในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะคะ จะได้รับวงเงินทั้งหมด 600 บาทสำหรับในการรูดซื้อสินค้า นั่นก็คือ 300 บาทสำหรับวันที่ 1 พฤษภาคม ซึ่งทุกคนก็จะได้รับเท่ากันหมดนะคะ ทั่วประเทศสำหรับคนที่เคยได้รับไปแล้วในเดือนเมษายน เดือนพฤษภาคมนี้ได้รับ 300 นะคะ แต่คนที่เพิ่งจะยืนยันตัวตนสำเร็จวันที่ 1 พฤษภาคมนี้จะรับเลยทันที 600 บาทสำหรับรูดซื้อสินค้าก็เป็นเงินของเดือนเมษานั่นเองแล้วก็พฤษภาเพราะฉะนั้นได้เท่ากันกับคนที่เขายืนยันตัวตนไปก่อนเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะได้ใช้เงินช้ากว่าคนอื่นเขานั่นเองนะคะแต่สำหรับวงเงินค่ารถค่าเดินทางอันนี้เขาไม่ทบให้นะคะจะเป็นลักษณะว่าเดือนต่อเดือนเดือนเมษา750 บาทใช้หมดหรือไม่หมดก็ตามเขาตัดทิ้งเลยเดือนพฤษภาคมวันที่ 1 พฤษภาเขาจะโอนเข้าให้ใหม่อีก 750 บาทผ่านบัตรประชาชนนะคะตรงนี้ก็สามารถนำบัตรประชาชนไปใช้ขึ้นรถโดยสารได้เลยไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟรถทัวร์รถบขส.รถโดยสารทั้งหมดนะคะลองถามเขาก่อนก็ได้เพราะว่าบางอันเนี่ยทางภาครัฐได้ติดต่อไปแล้วแต่เขาอาจจะยังไม่ได้ตกลงกันนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะขึ้นรถถ้าไม่มั่นใจลองถามเขาก่อนก็ได้ว่าใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ไหมก็เพียงแค่ยื่นบัตรประชาชนแล้วก็บอกเลขรหัส 6 หลักเขาเท่านั้นก็สามารถใช้ขึ้นรถค่ารถค่าเดินทางได้เลยทันทีตรงนี้เนี่ยเขาจะตัดเดือนต่อเดือนนะคะและถ้าหากว่า ยังไม่ได้ใช้ค่าแก๊สหุงต้มก็จะยังมีวงเงินค่าแก๊สหุงต้มอีก 80 บาทที่เข้าให้ด้วยนะคะและสำหรับผู้พิการที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันที่ 20 ก็จะมีเงินโอนเข้าให้ผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนของผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นๆนะคะเงินตรงนี้เนี่ยจะเก็บไว้ให้อยู่ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เปิดบัญชีหรือเรายังไม่มีพร้อมเพย์นะคะตรงนี้เนี่ยทางภาครัฐเขาจะเก็บไว้ให้เราผู้พิการที่เปิดบัญชีเรียบร้อยผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยเงินก็จะโอนเข้าให้ตามจำนวนเดือนเลยเช่นถ้าหากเราเปิดบัญชีไว้สำเร็จตั้งแต่เมษาเขาก็จะโอนเข้าให้ตั้งแต่ 20 เมษาแล้วมาเปิดสำเร็จเดือนพฤษภาเขาก็จะโอนให้ของเมษาพฤษภาก็จะได้รับเลย 400 นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นของกลุ่มผู้พิการส่วนค่าน้ำค่าไฟนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาท บิลค่าไฟที่มาเขาจะขึ้นมาเลยว่า0บาทไม่ต้องจ่ายแต่ถ้าหากว่าเราใช้เกิน315บาทตรงนี้ต้องรับผิดชอบจ่ายเองทั้งหมดนะคะค่าน้ำประปาก็เช่นกันถ้าหากว่าเราใช้ไม่เกิน315บาทเขาจะมีส่วนลดมาให้เราเลย100บาทเราก็จ่ายส่วนเกินแต่ถ้าหากว่าเราใช้เกิน315บาทตรงนี้เราต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะส่วนในเรื่องของเงินเยียวยา 5,000 บาทที่ทางภาครัฐเขาจะมีการโอนเงินเข้าให้ กับกลุ่มที่ถูกน้ำท่วมนะคะ ตรงนี้เนี่ยหลายๆพื้นที่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ทางครม.ก็ได้มีการอนุมัติให้จ่ายเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัด 15 จังหวัดนะคะ ก็ได้แก่ชุมพร ตรัง นครปฐม นครศรีธรรมราช นราธิวาส ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี พัทลุง ยะลา ระนอง สงขลา สตูล สมุทรสาคร สุราษฎร์ธานี แล้วก็อ่างทองนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะได้รับภายในวันที่ 28 เมษายนนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่อยากจะรู้ว่าเราจะได้รับเงินตรงนี้ไหม ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบตามลิงก์ที่ให้ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เงินตรงนี้จะเป็นเงินเยียวยาน้ำท่วมบ้านเรือน 5,000 บาทนะคะ ที่ช่วยเพิ่มเติมในกทม.แล้วก็ 15 จังหวัดที่ลงทะเบียนในช่วง 28 กุมภาพันธ์จนถึง 29 มีนาคมนั่นเอง ถ้าหากครัวเรือนใดที่ผ่านการประชาคมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมรับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทต่อครัวเรือนได้เลย โดยจะโอนเงินผ่านระบบบัญชีพร้อมเพย์ที่เราผูกไว้กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนั่นเองนะคะ ภายใน 28 เมษายนนี้ได้รับแน่นอน ส่วนคนที่ได้รับแล้วไม่ได้รับอีกนะคะ ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับหรือว่าคนที่ตกหล่น เนื่องจากว่าในรอบผ่านๆมามีหลายๆคนที่ไม่ได้รับเงินนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าบัญชีมีปัญหาบัญชีถูกปิด หรือบางคน ชื่อที่แจ้งไว้กับบัญชีที่ให้ไว้ไม่ตรงกัน ก็เลยทำให้เงินไม่สามารถโอนได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าหากว่าเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็เตรียมรับเงินได้เลย 5,000 บาท ในวันที่ 28 เมษายนนี้นะคะ ซึ่งลิงก์เนี่ยยังไงแล้ว เดี๋ยวเวลาที่เราเข้าไปตรวจเช็คลิงก์นี้จะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับในเช้าวันนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ